สวัสดีค่ะ ดิฉัน อสม.มาลินี จรบุตตะ เกิดเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2518 อายุ 46 ปี อยู่บ้านเลขที่ 35 หมู่ 1 บ้านวานรนิวาส ตำบลวานรนิวาส อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร อาชีพเกษตรกรรม การศึกษามัธยมจบการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย เป็นอสม.เมื่อปี 2546 จนถึงปัจจุบัน เป็นระยะเวลา 18 ปี ปฏิบัติหน้าที่อสม.ประจำศูนย์สุขภาพชุมชนเขตเมืองโรงพยาบาลวานรนิวาส คติประจำใจในการทำงานสู้แค่ตายค่ะ ประวัติการอบรม ปีพ.ศ. 2553 ผ่านการอบรมแกนนำสุขภาพประจำครอบครัว ในงานสาธารณสุขมูลฐานเทศบาลวานรนิวาส พ.ศ. 2560 ผ่านการอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเชี่ยวชาญ สาขาสุขภาพจิตชุมชนของกระทรวงสาธารณสุข และในปีพ.ศ. 2563 ผ่านการอบรมอสม.หมอประจำบ้านค่ะ แรงบันดาลใจในการเป็นอสม.เนื่องจากมารดาของดิฉันเป็นอสม.22 ปี ในระหว่างนั้นดิฉันได้ร่วมปฏิบัติหน้าที่อสม.กับมารดา จนกระทั่งปี 2546 มารดามีปัญหาทางสุขภาพ และได้ลาออกจากอสม.ดิฉันจึงได้เข้ารับการอบรมเป็นอสม.บ้านวานรนิวาสหมู่ที่ 1 บ้านวานรนิวาสหมู่ที่ 1 มีปัญหาเกี่ยวกับผู้ป่วยสุขภาพจิต ที่มีความเสี่ยงก่อความรุนแรงมากที่สุดในตำบลวานรนิวาส การทำงานกับผู้ป่วยสุขภาพจิต จึงค่อนข้างมีความเสี่ยง ทั้งจากตัวผู้ป่วยเอง และผลกระทบต่อครอบครัว แต่คนไข้ยอมรับและไว้วางใจดิฉัน ดิฉันจึงขอปฏิบัติหน้าที่เป็นอสม.ดูแลคนไข้สุขภาพจิต เพื่อสอดส่อง มองหา และส่งต่อคนไข้ให้กับเจ้าหน้าที่รักษาคนไข้ได้อย่างทันท่วงทีค่ะ การครองตน เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกสาว เนื่องจากเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสาว1คน กำลังจะจบการศึกษา ปฏิบัติตนอยู่ในทำนองคลองธรรม ยึดถือศีลห้าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นตัวอย่างที่ดีของคนในชุมชน เป็นที่ไว้วางใจต่อคนในชุมชน เป็นคนมีจิตอาสา การครองคน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อคนในชุมชน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในตัวบุคคล สร้างความมั่นใจกับผู้ป่วยจนสามารถทำให้ผู้ป่วยและคนในครอบครัวมีความไว้วางใจในตัวอสม.การครองงาน ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างสุดความสามารถ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอโดยการอบรมตามสื่อต่างๆ หนังสือโทรทัศน์ YouTube เป็นต้น มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนสุขภาพชุมชน ริเริ่มมาตรการทางสังคมที่จะลดปัญหาทางสุขภาพ สร้างเครือข่ายและบริหารเครือข่าย ข้อมูลทั่วไปของบ้านวานรนิวาส ข้อมูลทั่วไปของบ้านวานรนิวาส บ้านวานรนิวาส หมู่ที่ 1 ตำบลวานรนิวาส ตั้งอยู่จุดศูนย์กลางของอำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร มีจำนวนหลังคาเรือนทั้งหมด 291 หลังคาเรือน ประชากรจำนวน 1,016 คน ชายจำนวน 470 คน หญิงจำนวน 546 คน ผู้สูงอายุจำนวน 164 คน ผู้ป่วยโรคเรื้อรังจำนวน 95 คน ผู้พิการจำนวน 32 คน ผู้ป่วยสุขภาพจิตจำนวน 10 คน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจำนวน 19 คนค่ะ กระบวนการดำเนินงานสุขภาพจิตชุมชน ข้อมูลสุขภาพจิตบ้านวานรนิวาส แบ่งตามช่วงอายุทั้งหมด 5 กลุ่มดังนี้ 1. วัยเด็กอายุ 0-5 ปี 2. วัยเรียนอายุ 6-18 ปี มีผู้ป่วยจำนวน 2 คน 3. วัยทำงานอายุ 19-59 ปี มีผู้ป่วยจำนวน 8 คน 4. วัยผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป 5. หญิงตั้งครรภ์ ผู้ป่วยสุขภาพจิต บ้านวานรนิวาสจำนวน 10 คน แบ่งตามประเภทของโรคได้ดังนี้ 1. โรคซึมเศร้าจำนวน 2 คน 2. โรคจิตเภทจำนวน 6 คน 3. โรคพิษสุราเรื้อรังจำนวน 1 คน 4. โรควิตกกังวลจำนวน 1 คน กระบวนการดำเนินงานสุขภาพจิตตามหลักการทำงาน สอดส่อง มองหา ส่งต่อ เชื่อมโยง อสม.ได้บูรณาการคัดกรองสุขภาพจิตร่วมกับการคัดกรองสุขภาพประชาชน 15 ปีขึ้นไป หากพบคนไข้มีผลการคัดกรองผิดปกติ จะทำการส่งต่อคนไข้ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพื่อเข้ารับการรักษาได้อย่างทันท่วงที ดังเคสต่อไปนี้ ผู้ป่วยสุขภาพจิต ชายไทยอายุ 25 ปี บ้านวานรนิวาส มีประวัติการดื่มสุราเป็นประจำ และยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด พบปัญหาเอะอะโวยวาย เห็นภาพหลอน ขู่ทำร้ายร่างกายผู้อื่น จึงได้ส่งต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และได้เริ่มทานยาตั้งแต่ปี 2558 ขณะนั้นคนไข้อายุ 17 ปี หลังจากทานยายังคงมีปัญหา เอะอะโวยวาย เห็นภาพหลอน ขู่ทำร้ายร่างกายผู้อื่น ทำร้ายร่างกายมารดาตนเอง แต่มารดาได้ปกปิดการกระทำของคนไข้ และคนไข้ปฏิเสธการทานยา อ้างว่าทานยาแล้วทำงานไม่ได้ ดังนั้น ทางคณะทำงานจึงได้มีการจัดประชุมประชาคมในหมู่บ้าน เพื่อปรึกษาหารือ แก้ไขปัญหา ปรับความเข้าใจทางครอบครัว สังคม และชุมชน การประชาคมเกิดขึ้นทั้งหมด 3 ครั้งดังนี้ค่ะ ครั้งที่ 1 นะคะ หาสาเหตุของปัญหา และหาวิธีแก้ไขปัญหา ได้ข้อตกลงร่วมกันคือ ให้มารดาเป็นผู้ดูแลเรื่องการทานยา แต่ผู้ป่วยยังไม่ทำตามข้อตกลง และยังมีอาการเอะอะโวยวายเช่นเคย และทำร้ายร่างกายมารดาโดยการถีบตกบันได จึงได้มีการประชุมประชาคมครั้งที่ 2 เกิดขึ้น ได้ข้อตกลงร่วมกันคือ มีเครือข่ายทำงานและชุมชน ร่วมดูแลเรื่องการทานยาของคนไข้ แต่คนไข้ก็ยังไม่ทำตามอีกเช่นเคย ครั้งนี้มีพฤติกรรมทำลายข้าวของข้างบ้าน และยังใช้ของมีคมทำร้ายร่างกายมารดาจนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย จึงทำให้มีการประชุมประชาคมครั้งที่ 3 ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ข้อตกลงร่วมกันคือ 1. หากคนไข้เกิดอาการคลุ้มคลั่ง ทำลายข้าวของของชาวบ้าน ทำร้ายร่างกายมารดาอีกครั้ง ให้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจ ส่งคนไข้รักษาที่โรงพยาบาลวานรนิวาส 2. มารดาผู้ดูแลและเครือข่ายในชุมชน ร่วมกันดูแลเรื่องการทานยาของคนไข้ ทำให้เกิดการคิดค้นนวัตกรรม ปฏิทินเตือนการกินยา ซึ่งพัฒนามาจากปฏิทินเตือนการกินยาของผู้ป่วยโรคเรื้อรังค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่เดือนธันวามาตั้งแต่เดือนสิงหามาถึงเดือนธันวานี่ที่ทำปฏิทินมานี่ต้องพอใจมากแค่ไหน พอใจมากไหม
โอ้ก็พอใจมากเลยครับ มันง่ายกว่ากินง่ายกว่าด้วยครับจัดมาแบบนี้
อ๋อสะดวก ใช่ครับ ครับ
ดีกว่าค้นหาและเลือกกินเอง
ผลที่ได้คื
ในห่อยานะครับ
อ ทำให้ผู้ป่วยมีความพึงพอใจ
จัดมาแบบนี้โอ้
รักษาได้ตามขั้นตอนถูกต้อง
กินง่ายสบายเลยครับแบบนี้
ตามที่แพทย์ทางโรงพยาบาล วางไว้ ทำให้ลดภาระของผู้ดูแล คนไข้ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีผลก็คือคนไข้พอใจ เนาะ
หลังจากประชาคมครั้งที่ 3 ร่วมกับการใช้นวัตกรรมปฏิทินเตือนการกินยา คนไข้มีอาการสงบขึ้น สำนึกในการกระทำของตนเอง จึงขอไปบวชที่วัดบ้านดอนสวรรค์หมู่ที่ 8 เพื่อลดภาระให้กับครอบครัวและชุมชน ก่อนบวชคนไข้ได้กราบขอขมามารดาในสิ่งที่ล่วงเกินไป และให้สัญญาว่าจะเป็นคนที่ดีขึ้น นับเป็นความภาคภูมิใจของดิฉันที่เป็นอสม.มา 18 ปี ที่สามารถปรับทัศนคติของมารดาผู้ป่วย และมารดาผู้ป่วย ช่วยให้มารดาผู้ป่วยสามารถแก้ปัญหาร่วมกับชุมชน และทำให้คนไข้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขร่วมกับชุมชนได้ ในครั้งนี้ดิฉันขอขอบคุณคุณหมอ คณะทำงาน คณะกรรมการ ที่ได้รับฟังรับชมการนำเสนอของดิฉันค่ะ ขอบคุณค่ะ